สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง taladnatvintage นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว tuner Marantz นะครับรุ่นก็คือ ST-385 นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ส่วนที่เป็นระบบก็จะเป็น มีหน้าจอนะครับก็คือมีตัวเลข2หลักนะครับสามารถรับ.25 .75 วิทยุชุมชนได้นะครับ แล้วก็ มีไฟบอกระดับ signal นะครับ signal ความแรงของสัญญาณนะครับ มีไฟสเตอริโอ นะครับถ้าเป็นสเตอริโอไฟก็จะติด ลองกดดูนะครับอันนี้นะครับนี่จะเป็น mono นะครับถ้าเป็นสเตอริโอไฟก็จะติดนะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับระบบ auto ด้วยนะครับถ้าเป็น mono ก็จะเป็นระบบ manual ธรรมดานะครับก็คือ สมมติว่าเราจะเลื่อนสถานีนะครับเราก็เลื่อนทีละ step step นะครับแต่ถ้าเป็น ระบบ สเตอริโอ auto นะครับเวลาเรากดวิ่งคลื่นมันก็จะวิ่งไปนะครับแล้วก็ จะไปล็อกคลื่นที่รับติดรับชัดนะครับ ก็ส่วนนี้ ก็จะเป็น Memory นะครับสามารถบันทึก Memory สถานีไว้ล่วงหน้าได้ อันนี้ปุ่ม AM นะครับปุ่ม FM อันนี้จะเป็น Tuning นะครับกดเลื่อนสถานีนะครับขึ้นลง ไปทางซ้ายลง ไปทางขวาขึ้นอันนี้ความถี่สูง ฝั่งนี้นะครับความถี่ต่ำฝั่งนี้นะครับ ก็เลื่อนกันไป ฟังดูนะครับ
ดูแลหลายผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นยาอาหารเครื่องสำอางนะคะเครื่องมือแพทย์แล้วก็ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาเสพติดให้โทษรวมทั้งวัตถุอันตรายนะคะเป็นวัตถุ
อยากให้คุณได้เริ่มใช้
เขาไม่สนใจเลยว่าเดินไม่ได้เดินได้ก็จะก็แยกก็จะก็แยกนะไม่คิดจะตรวจด้วยขอให้ดูได้
ก็สะดวกแจ้งไฟฟ้าขัดข้องรับข่าวประชาสัมพันธ์ก็สบาย ได้แล้ว
นะฮะมีสิ่งแปลกปลอมเวลาที่เรามอง
ต้องครึ่งตัวพอดีพอดีเหลือ70เนี่ยนะ
ครึ่งตัวอะไรหมอ เบาหวานขึ้นแต่หมอจะตัดขาผม
No, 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 no.
โรคได้รับมอบวัคซีนแอสตราเซเนกา600,000 โดส
วันนี้เหรอ
ครับวันนี้รับมาแล้ว600,000 โดสนะ เมื่อได้มาแล้วก็กระจายตาม
อ้างหรือว่าตัวหลอกลวงนะปลอมแปลงอย่างต่างๆไม่ใช่นะครับมีแค่10อย่างเท่านั้นนั่นเองนะครับพี่น้องคุณดู
ความสุขขัดความสบายขัดความที่ราบรื่นในชีวิตก็เป็นได้ครับ
โอ้โห
ฟังทั่วไทยไปไกลทั่วโลก ครับหลายคนบอกอุ๊ย แล้วเราจะเริ่มต้นอะไรความหมายของการเริ่มต้นคืออะไรการเริ่มต้นมันมีหลายอย่างครับเริ่มต้นการใช้ชีวิตเริ่มต้นการที่หาสิ่งดีๆ
เตอร์เนี่ย ก็ยังคงเป็นกลุ่มเดิม แล้วก็มีการติดเชื้อเพิ่มจากผู้ป่วยจากคลัสเตอร์
บอกว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ นะคะคุณผู้ฟังค่ะเนาะบำรุงได้
ครับผมคือขอให้พูด
อันนี้ถือเป็นโรงงานอุตสาหกรรมครับ
คำว่าเยอะนี่ปริมาณต้องเท่าไหร่ขึ้นไปครับนับเป็นขวดหรือว่านับเป็นขั้นตอนการผลิตฮะ
น่าจะเป็นขั้นตอนการผลิตครับว่ามันต้องมีโปร
แต่ระวังนะต้องไม่ต่ำกว่า5 ครั้งตั้งวันนี้
ให้กันทุกๆวันและเสมอๆนะครับดีดีออยลูกทุ่งครับพร้อมกับบาสมาเริ่มเติมความสุข
โรคอ้วนครับ
ไม่รอต่อครับผมได้
ได้เลยค่ะ
จำได้ไหม
ก็ยอมอยู่อย่างนั้นเพราะว่า
ตอนนี้ มันมาเร็วและมัน
ฉันรักเธอ แม้
เรานำเสนอน้องๆก็ไปโหวตเมนูในดวงใจ วันนี้ได้ทานแล้วค่ะ เมนูที่เขาโหวตมาเป็นอันดับหนึ่ง KFC ที่ย่อมาจาก Quantips Fried Chicken
ของเชฟป้อม
ไก่ทอด
คิดแบบนี้อย่าคิด
ก็เลยรู้ว่าคนเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น
พอกล่องสีฟ้ามีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจยามอง
ครับ ก็ รับชมผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ Tuner Marantz ST-385 นะครับ รับดีไม่ดีก็ ดูฟังชมไปแล้วนะครับ วันนี้ ช่อง taladnatvintage นะครับ ขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ชมคลิปใหม่ๆ ตลอดนะครับ เครื่องใหม่ๆหมายถึง รุ่นหลายๆรุ่นนะครับ ก็จะมีหมุนเวียนกันเข้ามานะครับ เพื่อให้ได้ชมกัน เผื่อ ท่านชอบรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับ จะได้หาซื้อมาไว้ใช้ไว้ฟังกันนะครับ ผมรีวิวไว้เป็นแนวนะครับ เพื่อประกอบการพิจารณานะครับ ก็ขอจบรีวิวนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ